เหนื่อยง่ายมากค่ะ ขาดสมาธิสับสนจริงแล้วก็ลืมง่ายด้วย ตอนนี้ครบสามเดือนแล้วค่ะ มีใครยังเป็นอาการแบบนี้อีกไหม ยังมีอีกหลายคนเลยค่ะที่มีอาการแบบนี้บางคนบอกว่า จมูกได้กลิ่นน้อยค่ะทำยังไงดีคะ หายมาสี่เดือนแล้ว นี่แค่ตัวอย่างนะคะ การฟื้นฟูร่างกายโดยเฉพาะการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันหลังจากที่ป่วยโควิด สิบเก้า อาจต้องใช้ระยะเวลานานมาก แต่ฟื้นฟูได้ไหม ได้ค่ะ ระยะเวลาที่แต่ละคนเนี่ยจะฟื้นฟูตัวเองได้เนี่ยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความเสียหายของร่างกายที่ถูกทำลายจากโควิด สิบเก้า ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีการอักเสบแล้วก็ติดเชื้อมีการถูกทำลายที่ปอดในระบบทางเดินหายใจเป็นหลักเนี่ย การที่ร่างกายเขาจะขับซากสิ่งที่ตกค้างจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ออก งานวิจัยเขาบอกว่าใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบสาม วัน ส่วนคนที่ถูกทำลายในระบบทางเดินอาหารนั่นคือจุดสำคัญที่สุดของร่างกายเลยนะ เพราะระบบภูมิคุ้มกันหลักของร่างกาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ลำไส้ จะใช้ระยะเวลาในการกำจัดซากต่างๆออกจากร่างกายประมาณ สี่สิบเอ็ด วัน บางคนอาจใช้เวลามากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ ถ้ามีอาการทางระบบทางเดินอาหารก็ต้องดีท็อกออก เพิ่มการทานผักทานไฟเบอร์พรีไบโอติกได้ หรือทานโปรไบโอติกก็ได้ การรักษาส่วนมากแล้วก็จะรักษาตามอาการสำคัญที่สุดของช่วงนี้ก็คือการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน ทำร่างกายตัวเองให้แข็งแรงวัคซีนเป็นทางเลือก ป้องกันการติดเชื้อเพิ่ม เพราะคนที่ติดโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยก็มีโอกาสติดซ้ำด้วย คนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ติดเชื้ออีกได้ ถ้าจะใช้ตัวช่วยโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแนะนำให้ทานส่วนที่เขาจำเพาะเจาะจงกับเซลล์ภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ ส่วนอาจารย์แม่ทานไฟเบอร์พรีไบโอติกและเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกมาสามปีแล้วค่ะ ร่างกายแข็งแรงขึ้น ภูมิแพ้หายไประบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ